อันนั้นตาเอ้ยแผลตอด
จะแม่นจะแพ้
ตอดตอดข้อยก็เคยเป็นอยู่อัน
มัน
ตอดตอดเพนเลยตอดนะมันอันนั้น ถ้ายาขี้เพิ่งแล้วได้แห้งบ่นั่นเป็นอันนั้น
มันเผื่อตอดเราบ่
มันออกหอนแล้วมันก็ไข้เนี้ยมันก็เศร้าคัน
ตอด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 แล้วมันนี่นะมันละดีบัดนี้นะมันละดีมันพิษมันละอันนั้นแล้วมันละคัน
แม่นไปบ่แม่นไปสีอันบ่มันไม่ได้เป็นผื่นแดงว่ะ
มีมันไม่ได้แพ้ดอกอันยานะ วัคซีนนะมีแพ้แล้วมัน
อืม
คัดเท่าแหนนี่แล้วมันย่อไม่ได้มันขาดแหน
เขาว่าเพื่ออายุน้อยไปทางไหนคือทาน้อยแท้
เอาก็มันโทรแล้ว
มา คนมีต้องเจอคนทามาอีเลย
มันโทรแล้วนี่มีท่านะนี่แถวนี้ เอาเลย
คัน แต่ก็คือหุ่นดีแท้เดี๋ยวนี้
หุ่นดีเพอโอนด้วยเดี๋ยวนี้นะ
แต่ก็คืองามเลย ก็ดีเดี๋ยวทำนี้
56 กิโลแล้ว
บ่ก็กระนำกันขึ้นห้าลดบ่ได้53
เผยใจใช่
ตะกี้ 50 50
กลายเป็น
มันสูงเนาะ
51บางที48
อืม สูงมันสูงแล้วมันเลยน้ำหนักมันเลยหลายบางคนไม่ได้โอนได้ แต่ว่าเท่าสูงซื่อ
พระเจ้าน่ะไล่เบิดมือเบิดเว้นเนาะพระเจ้าน่ะเนาะ
stop ไหม
ตอบแล้ว
ๆมาแล้วนะคะ
พวงยักไปส่ง
ไปกลับบ้าน
กำลังสิย้างไปส่ง
บอกไป
ใช่
กลับบ้านเพราะว่าป้าแตน
ไปเข้าไปตามเขาไปน้อย
ดิ้งครบ3 รอบแล้วบอก
ครบแล้วสัญญาเป็นสัญญา
ไป
ไปกลับบ้าน
ไปเดี๋ยว ไปเพิ่มรถไปส่งเดี๋ยวมาไปน้ำน้ำก่อน
ว่าอะไรยัง
โอ้ยรถสิเหยียบแล้วมาเนี่ย ว่าโกยเขานางงามแต่เนาะ
เอาสามตาด้วย
เพื่อนๆก็ตามไปส่งแล้วนะคะ
คือภาษาเป็นแบบ
ฮะ
ภาษาแล้ว
มันก็มีเป็นแล้ว เดี๋ยวอีป่านมันอีก เป็นมันจะมีเป็นแล้ว เดี๋ยวนี้ก็มาแล้วนะคะน้ำมนต์น้องน้ำมนต์มาแล้วนะคะ น้ำมนต์มาแล้วไปหาเจอ พอดีไม่ได้ไปไกลหรอกไปบ้านลุงหว่าง ไม่มีอะไรหรอกนะคะอ้าว ทำไมวันนี้ไม่เห็นแต่รถนักข่าว เจอแล้วนะคะน้องน้ำมนต์ เป็นความดูแลของ <laughs> ย่ากับน้าต่ายนะคะ พอดีตลกมากนะคะ วันนี้ น้องน้ำมนต์จะไปเล่นห่วงยาง ทีนี้มันมียาง มันมีอยู่บ้านตอง ก็เลยไปตามให้มาเล่นที่บ้าน เพราะว่าเด็กบ้านนอกเรานะคะ ชนบทเราเขาจะเล่นยาง เล่นอะไรนะ ห่วงยาง บ่วงยาง แล้วกระโดด กระโดดนั่นแหละ กระโดดนั่นแหละ นะคะ FC ก็เห็นแล้วเนาะ น้องน้ำมนต์นะคะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้ว ไปบ้านลุงต่อนะคะ ไปอยู่บ้านลุงต่อ เอ็ดลูกไม้ส้มบ่ ป้าหวังเอ็ดลูกไม้ส้ม <laughs> มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตามหาหน่อย นี่
ตามหาคนหล่อเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วนะฮะ อยู่นี่นะฮะ
นี่คนหล่อมาแล้วนี่
มาแล้ว โอเค โอเค
โอเค อีกรอบหนึ่ง
ไปทำอะไรที่ไหนพี่ก็ได้ ที่มาเด็กน้อยนะ โอ้ย แต่ว่ามันอยู่ดินผู้เดียว
เห็นมา มาดิน มาดินน้ำมันอยู่นี่นี่ ดินอยู่ลงรถนี่ก็ได้
หลังบ้านพี่มา มาดินไหนพี่มา
มาเล่นหลังบ้านเหรอ
มาเล่นหลังบ้าน มันไม่มีเพื่อนเนาะ มันอยู่คนเดียวมันก็เหงา เออ
ย่าจะเก็บขยะอันนี้ใส่ถุงดิ เขาลงแต่รถเมื่อวานนี้แล้ว เฮากินเมื่อวานนี้แล้ว
อันนี้นะเอามาสิ เดี๋ยวไปสิ
ใช่แล้ว
มาใหม่บอก เขาเยอะเป็น
<laughs> เขาเราไปยืนทางหลังบอกเขาว่านะ
เบิ่งเขาบังมนมาแล้วว่าเอาประตูนี่
ไงบ้างนะตายยังปวดอยู่เหรอแขน
นี่โปรเจกต์ก็มาละ
มาก็เจอเข้าไปเล่น ข้างใน เอา
ก็เท่าค่ะ
อยากแก้แพ้ผัด
เขาเราไม่ใช่รีบมาไปหาแล้วมีแจ๊บมีแจ๊บ
ฮะ จ้าเป็นยังไงตา
นี่ค่ะ
นอนอยู่กับหลาน
ก็ไป
ไปตามมาให้แล้วหลานเจ้านะ
ดูแล
ได้ตามมาแล้วก็ดีแล้ว
และ ไปเล่นที่บ้านใบตองนะคะบ้านตอง
บ้านตอง
ลูกสาวลุงหว่างเนาะย่าเนาะ
ลูกสาวลุงหว่างเพราะ
ไปตามมาแล้วกลัวมีอะไรช่วงนี้มันเรื่องวุ่นวายเยอะ เยอะหน่อยก็ได้ดูแลเป็นพิเศษหน่อยเนาะ
วุ่นวายเยอะ จ้ะก็เพราะว่าตอนที่ออกไปย่าบอกว่าอย่าไปไกลเด้อ ก็บอกค่อยเล่นแถวนี้นึกว่าอยู่ร้านกาแฟ
นึกว่าอยู่แถวร้านกาแฟนะธรรมดา
งั้นก็ย่าก็เลยเอ้าอยู่ผัดกันว่าให้ตาซานอยู่ย่าจะกลับบ้านก่อนไปกินข้าว
อยู่แถวร้านกาแฟ
วันนี้เห็นตาซานวิ่งหาหลาน
ตาก็วิ่งหาหลานเนาะ
ลงไหล
พ่อก็มาจากในเมืองพ่อก็ไม่รู้แล้วพ่อก็
เออ
แวะบ้านย่าชีตาชาญอยู่ว่ะ
เขาว่าตายังอยู่
ขึ้นไปหาที่บ้านน้าต่าย
บ่เห็น
ไปก็ไม่เห็นใคร เห็นรถนักข่าวหนึ่งคันอยู่จอดอยู่ตรงนั้น
อืม
พ่อก็เจ๋งก็ลุกคึกคักไม่เจ๋งเลยเจ๋งก็ว่าอยู่สัน
อืม
<laughs> เจ๋งอยู่บ้านโอมวะ <laughs> อ่ะถ้าตามที่เรามาจากบ้านโอม
อ่า อืม
น่าเสือไม่รู้เลยว่าลูกชายอยู่ไหน
เออ ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าขนาดพ่อก็เจ๋งยังไม่มีเบอร์ลูกชายเด้อ
อืม
น้าเสริมยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์ก็เจ๋งนะ
อืมยังไม่มี
ยังไม่ได้เดี๋ยว
ยังไม่ได้เอาใส่ให้บ่
ยังไม่ได้เอาใส่ให้ นู่น
ค่ะก็สำหรับ
เสียงเจ้าแจ้วแล้วนู่น
คลิปนี้นะคะย่าก็
เดี๋ยวต้องรอให้ป้าแตนมาก่อนสงสารหลานก็สงสารนะเพราะว่า
ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เล่นอยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยก็เหมือน ยังไงมันไม่มีอิสระเนาะ แม้ว่าจะมีเกมเล่น มีน้ำมีอาหาร